ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการดำเนินงานโครงการส่งเสริมกิจกรรมสหกรณ์ในสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2565 โรงเรียนชุมชนบ้านแม่สุก กลุ่มโรงเรียนแม่ใจ ตั้งอยู่หมู่ที่ 10 ตำบลแม่สุก อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ภายใต้แกนนำของผู้อำนวยการสิทธิชัยใจพรหม ในปีการศึกษา 2565 มีข้าราชการครูจำนวน 13 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 2 คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน 3 คน รวมทั้งสิ้นมีจำนวน 18 คน มีนักเรียนแยกตามระดับชั้นดังนี้ ระดับปฐมวัยมี 2 ห้องเรียน มีนักเรียนจำนวน 32 คน ระดับชั้นประถมศึกษามี 6 ห้องเรียน มีนักเรียนจำนวน 79 คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มี 3 ห้องเรียน มีนักเรียนจำนวน 23 คน รวมจำนวนนักเรียนทั้งสิ้นมี 137 คน การดำเนินงานโครงการส่งเสริมกิจกรรมสหกรณ์ในสถานศึกษาของโรงเรียนชุมชนบ้านแม่สุก ได้ดำเนินการตามแนวทางพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ให้โรงเรียนดำเนินกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน โดยโรงเรียนชุมชนบ้านแม่สุก มีความมุ่งมั่นที่จะน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่การปฏิบัติ เพื่อให้นักเรียนเป็นบุคคลที่มีความพอเพียง พอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี มีความรู้คู่คุณธรรม สามารถดำเนินชีวิตที่ดีและมีความสุข ส่งเสริมนักเรียนให้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่การปฏิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ คือการเป็นสหกรณ์โรงเรียนต้นแบบครบวงจร ซึ่งจะเป็นตัวขับเคลื่อนพัฒนาทักษะการทำงาน กระบวนการเรียนรู้ที่ดีให้กับนักเรียน การน้อมนำหลักการปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่การปฏิบัติผ่านกิจกรรมของโครงการ 3 กิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรมร้านค้า มีสหกรณ์ร้านค้าที่บริหารจัดการโดยสมาชิก เพื่อจัดหาสินค้าที่จำเป็น และเป็นความต้องการของสมาชิก ตลอดจนรวบรวมผลิตภัณฑ์ของสมาชิกและคนในชุมชนมาจัดจำหน่าย จัดตั้งขึ้นและดำเนินการโดยนักเรียน มีครูให้คำปรึกษา 2. กิจกรรมส่งเสริมการผลิต เป็นกิจกรรมที่มุ่งให้นักเรียนได้ลงมือผลิตทางการเกษตร และส่งเสริมด้านอาชีพ โดยได้มีการบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาการงานอาชีพ คือกิจกรรมการปลูกผักปลอดสารพิษ การเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่เพื่ออาหารกลางวัน การเลี้ยงปลาในกระชัง การเพาะเลี้ยงไส้เดือน การทำสบู่และแชมพู การเพาะถั่วงอกในขวดพลาสติก และนำผลผลิตเหล่านี้ที่ได้มาจัดจำหน่ายทั้งในโรงเรียนเพื่อโครงการอาหารกลางวัน จัดจำหน่ายผ่านสหกรณ์ร้านค้าในโรงเรียนให้กับคนทั้งในโรงเรียนและคนในชุมชน 3. กิจกรรมออมทรัพย์ออมความดี มุ่งให้นักเรียนเก็บออมทรัพย์ในระหว่างที่เป็นนักเรียน เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจ เพื่อเป็นการฝึกให้นักเรียนมีนิสัยการออม รู้จักประหยัด สมาชิกมีความต้องการออมเงิน สหกรณ์รับฝากเงิน คิดดอกเบี้ยเงินฝากให้สมาชิก สมาชิกสามารถถอนไปใช้ได้เมื่อยามจำเป็น การจัดการเรียนรู้โดยโครงการส่งเสริมกิจกรรมสหกรณ์ในสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านแม่สุก มีแผนการปฏิบัติการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมสหกรณ์ มีการกำหนดครูผู้รับผิดชอบและนักเรียนตามโครงสร้างการบริหารงานกิจกรรมของสหกรณ์โรงเรียน มีการดำเนินกิจกรรมวันสหกรณ์นักเรียน เป็นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนวิชาสหกรณ์ในโรงเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 เพื่อให้นักเรียนสามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีกิจกรรม 6 ฐานการเรียนรู้ดังนี้ ฐานที่ 1 ความรู้เรื่องสหกรณ์และกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน ฐานที่ 2 นิทานคุณธรรม ฐานที่ 3 การออมและการบัญชี ฐานที่ 4 เกมและเพลงสหกรณ์ ฐานที่ 5 เรียนรู้อาชีพเสริมเพิ่มรายได้ ฐานที่ 6 สรุปองค์ความรู้ การดำเนินงานโครงการส่งเสริมกิจกรรมสหกรณ์ในสถานศึกษาของโรงเรียนชุมชนบ้านแม่สุก ได้จัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง และมีการแบ่งบทบาทที่ชัดเจน ดำเนินงานด้วยความโปร่งใส เปิดโอกาสให้คนในชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาและขับเคลื่อนงานสหกรณ์นักเรียน นักเรียนได้เรียนรู้และลงมือปฏิบัติจริงตลอดทุกขั้นตอนของการดำเนินงาน เด็กนักเรียนจะได้รับการปลูกฝังและพัฒนาทักษะและลักษณะนิสัยของการพึ่งตนเอง การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน รู้จักเสียสละเพื่อส่วนรวม การทำงานร่วมกันอย่างมีระบบและแบบแผน มีความซื่อสัตย์ ขยัน อดทน รับผิดชอบ รู้จักประหยัดอดออมอีกทางหนึ่งด้วย หากนักเรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมครบวงจร คือเป็นผู้ผลิต ผู้จัดจำหน่าย ผู้บริโภค รู้จักเก็บออมทรัพย์สินที่ได้จากการปฏิบัติกิจกรรม โดยใช้ความรู้คู่คุณธรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นการปลูกฝังนักเรียนให้เป็นเยาวชนหรือประชาชนที่มีคุณภาพในอนาคต ความเจริญ ความผาสุกจะเกิดขึ้นในชุมชน สังคม และประเทศชาติต่อไป ส่งผลให้กิจกรรมสหกรณ์โรงเรียนของโรงเรียนชุมชนบ้านแม่สุกประสบผลสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ทางโรงเรียนชุมชนบ้านแม่สุกได้นำเสนอข้อมูลการดำเนินงานโครงการส่งเสริมกิจกรรมสหกรณ์ในสถานศึกษา ให้คณะกรรมการได้พิจารณา และทางโรงเรียนจะนำคำชี้แนะแนวทางที่ได้รับไปพัฒนาการดำเนินงานโครงการส่งเสริมกิจกรรมสหกรณ์ในสถานศึกษาของโรงเรียนให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ